ท้องผูกอ่ะ ทำไงดีอะเนี่ย โอ้ ยปวดท้องเลย
ฮัลโหลชิลลี่ <laughs> ฝากเพื่อนๆให้กดติดตาม ช่องของหนูด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่พาหนูมากินร้านอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าเป็นร้านผักอีกแล้ว อืมเซ็งเลยอ่ะไม่อยากกินผักเลยอ่ะ ผักทั้งนั้นเลยอ่ะ
นี่จานอาหารมาแล้ว
มีแต่ผักค่ะแม่ หนูไม่ชอบกินผักอะ
กินผักสิลูก สุขภาพจะได้แข็งแรง
ไม่อร่อยแล้วก็ เซ็งด้วยอ่ะ แม่ให้กินผักยายก็บังคับให้กินผัก เซ็ง
อ่ะน้องชิวผักค่ะลูก ไปนู่นแล้วยายหลานยาย โอ้ย
ไม่ไม่กิน
ไปนู่นแล้ว ทำไงเนี่ย ไม่ยอมกินผักเลย
มาแล้ว นี่แม่หนูไม่กินผักนะ หนูจะกินแต่ซี่โครงนี่ ของโปรดหนูเลยของหนูนะยายยายกินผักไปเลย
ได้ได้ได้ยายชอบกินผัก
ดีกว่ายายชอบ
ว้ายหนูกินเนื้อดีกว่า หนูชอบเลย
เอ๊ะ ว่าแต่ ทำไม ยายไปนั่งอยู่ตรงนั้น
อ้าวแล้วหนูจะไปนั่งอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะ
ฮะ หรือว่าเราสลับร่างกัน
หนูกี่แก่อีกแล้วเหรอเนี่ยหนูไม่อยากแก่เลย อะไรอะมาสลับร่างหนูทำไมอ่ะ <laughs> ไม่เอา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  หนูไม่อยากกินผัก
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าเพิ่งโมโหนะ ยายกำลังมีความสุข อยู่ในร่างนู้นไปก่อนนะจ๊ะ ยายกำลังมีความสุข ยายรู้สึกอายุสิบสามอยู่เลย
หนูอ่ะหนักหนักมากเลยอ่ะขี้เกียจถือ ถือ มันหนัก หนักจะตายอยู่แล้วอ่ะ
ถือของแค่นี้จิ๊บจิ๊บ มาเล่นด้วยกันสิล่ะ สบายมาก
โอ้ยลุกขึ้นยาย หนูลุกไม่ขึ้น ไม่ไหวไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ง่ายสบาย ขับถ่ายง่ายสบายคล่องเลย
ท้องผูกอ่ะ ทำไงดีอะเนี่ย โอ้ ยปวดท้องเลย ยายคะ ยายทำยังไงอะยายถึงได้แข็งแรงอะค่ะ
ยายกินผักผลไม้ยังไงล่ะ ยายถึงจะได้แข็งแรง หนูก็ต้องควรกินนะ ถึงจะได้แข็งแรงเหมือนยาย
งั้นหนูต้องกินแล้วใช่ไหมคะ
กินตอนนี้เลยลูก
งั้นหนูกินเลยนะคะ ยาย
เย้ ได้กลับเป็นร่างเดิมเหมือนเด็กแล้ว เย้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  เย้เป็นยายเนี่ยเหนื่อยมากเลยเนี่ย หอมมาก ต่อไปเราจะกินผักให้เยอะ เราจะได้แข็งแรงแข็งแรงแล้วก็โตเร็วด้วย
ยายกะว่าจะเป็นเด็กต่ออีกสักหน่อยก็ไม่ได้ ยายอยากเป็นเด็กอะ
ไม่ได้
ยายอยากเป็นเด็ก
เอาร่างเดิมนี่แหละเอาร่างเดิม